ประทับใจไหมพี่เอาแมกมาลาวามาฉีดทำดอกเนี่ย
อืม เออผมว่าความรู้สึกมันมันดีกว่ากันเยอะทำไมมันออกมากกว่าปีก่อน ตอนเนี้ยมันอยู่ใกล้สวนยางตรงเนี้ยพอใบยางมันร่วงปั๊บไรแดงมันจะมาพอเอามาฉีดเออมันก็หายไป ผมคิดว่ามันโอเคเลยล่ะ จากปีแรกอะ่ะ ไม่มีดอก
เหรอ
อ่ะมีการทูบกังวลอ่ะ ดูจากการปีนี้การทูบก็ไม่ค่อยมีแต่ใบใหญ่ การทูบน้อยน้อยลงอะมองแล้วรู้สึกไม่มีธรรมดามันจะยอดจะแหลม ขนาดมีดอกแล้ว มีดอกแล้วใบยัง
โอ้ใบยังดำยังมันอยู่นะ
เขียวอ่า อ่าใบยังเขียวเข้มอยู่ ที่แรกก็เออทำไมมันออกเยอะออกมันธรรมดามันออกเต็มเลยนะนี่มาปิดเป็นช่อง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 อย่างนี้นะมาทำเป็นช่วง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 ธรรมดาออกเติบเลยเนี่ยลาวนี่เลย
เหรอคือตัดทิ้งไปแล้วก็มี
มีตัดทิ้งอ่ะเนี่ยเนี่ยจับช่วงธรรมดาเนี่ยช่วงเนี้ยผมก็จะเอาออกเป็นช่วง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 มันเยอะไป เพราะปีที่แล้วออกแค่ยี่สิบต้น ปีนี้มันมีห้าสิบต้นก็ออกทุกต้นเลย ต้นทีเล็กไม่น่าออก มันก็ออกต้นสี่ปีก็ออก ผมว่าตั้งแต่ใช้มาผมว่าปีแรกไม่มีดอก แต่ปีนี้เอามาใช้ผสมกับยาฆ่าแมลง ผมรู้สึกว่าดอก มันก็ออกมาเป็นลาวๆงี้เลย
อืม
แต่อันนี้มีการปิดทิ้งแล้วไงแต่ดอกรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี้ยตบแล้วหลุดเนี่ยหลุดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ยหางแย้เนี่ยแล้วลังเกงว่าโอ้ยน้ำน้อยไปหรือเปล่าวะหรือว่าน้ำมากไปตอนนี้รู้สึกว่าขั้วมันเหนียวด้วยนะผมคิดว่างั้นนะก็ตบเนี่ยแล้วก็ตั้งมาใช้เอามาบวกกับยาฆ่าแมลงเออแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าเออก็คิดว่าความในใจก็ใช้ได้เลยแหละ
อ๋อปิดทิ้งแล้วด้วย อืม
ผมว่างั้นนะ
แสดงว่าออกดอกเยอะกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ออกดอกเยอะกว่าปีที่แล้วเลย ไม่ได้ทำสารถ้า ถ้าในลักษณะถ้าทำสารนะหัวขั้วมันจะสั้น
อ๋อ
ขั้วเนี่ยมันจะสั้นเหมือนกับกอดติดกิ่งเลย เหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นลองกองอ่ะลองกองจะกอดติดกิ่งเลยถ้าตะบัดอย่างนี้นะถ้าหลุดล่วงตามมือนะมันไม่อยู่กับเราแล้วก็หลุดหมดครับตบตบเนี้ยไม่หลุดรู้สึกว่าขั้วมันมีสปริงขั้วเหนียวขั้วก็เหนียวขึ้นเนี่ยก็เหนียวเหนียวแหละเนี่ยเหนียวแหละเนี่ยดูจากเนี้ยดูจากองค์ทรงเครื่องเนี่ยเนี่ยธรรมดาตะบัดเนี่ยไม่เหลือแล้ว
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าเราฉีดมาตั้งแต่ช่วงบำรุงใบเนาะ
แล้วจิตทำใบทำใบแก่จงใบแก่อืม
ทำใบแล้วก็มาทำดอก
อ่าทำดอกเนี่ยอ่า
ก็ใช้แมกมาลาวาตลอด ประทับใจไหมพี่เอาแมกมาลาวามาฉีดทำดอกเนี่ย
อืม เออผมว่าความรู้สึกมันมันดีกว่ากันเยอะ
เหรอ
ดีกว่าที่ว่าเราไปว่า เอ๊ะธรรมดาเปิดใน YouTube แหละว่าของยาฆ่าแมลงเอาที่ไหนดีพวกไรแดงเหลืองเรื่องอะคือผมพอเวลาใบยางมา ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้สวนยางมันอยู่ใกล้ป่ายาง พอใบยางมาไรแดงมันชอบมากระเพี้ยไฟ
อืมครับ
อืมตอนนี้ก็ รู้สึกมันหายไปอ่ะ ผมคิดว่างั้นนะอืม
อืม อืม
แต่ก็ก็มีความภูมิใจว่า อืมปีเนี้ยมีเงินแสนแล้ว มีเงินแสนแล้ว
ไม่ใช่หลานนะเหรอหลายต้นเนี่ย
อ่าไม่ <laughs> ล้านไม่ได้ เดี๋ยวไปข่มใครเขาก็เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เพราะ เพราะว่าที่ปลูกเท่ากันเขายังไม่ติดเขาไม่ติด
ก็ยังมีติดทำไงเขาเออ
ปลูกปีเดียวกันยังไม่ติด
เอาปีเดียวกันมัน เนี่ยกับตีที่ผ่านมาเห็นไหมที่จอดที่แวะไหมเต็ม
ครับ
บางสวนไม่ติดพี่คิดว่าไงครับ
ผมก็บอกไม่ถูกมันอยู่ที่ บอกไม่ถูกการบำรุงใช่การบำรุงใช่อยู่
การบำรุงดูแล การเลือกยาที่จะมาใช้
เออ ใช่ก็ก็คิดว่างั้นนะถ้าพื้นที่มันไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม
แสดงว่า
แต่ ครับ แต่พี่ตัดสินใจใช้แมกมาลาวาเนี่ย ดอกออกดีอย่างนี้นี่ถือว่าตอบโจทย์พี่แล้วนะ
ดอกออก ก็ตอบโจทย์แล้วล่ะเนี่ย ก็ต้องใช้ไปอีกเออต้องใช้แน่ๆใช้แน่ๆเลยเพราะมันตอบโจทย์แล้วรู้สึกอะเดี๋ยวอีตอนที่มีลูกเบ่งลูกแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งอืมเพราะ
อืม
ครับผม
ผมก็อยากจะใช้
แสดงว่าตั้งแต่ใบกับดอกมานี่ประทับใจแล้ว
ประทับใจแล้วล่ะไปนี้ แต่ก็ทุเรียนนะถ้าตัดแล้วเงินยังไม่เข้ากระเป๋านะทำอะไรไม่ได้
ยังไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน เพราะมึงยังกำลังจะตัดเสร็จ ลมมาตึ้งเรียบร้อย
ปีที่แล้วต้นนี้เป็นไงบ้าง
ไม่มี ไม่มีหรอกเนี่ย
ไม่มีอ๋อปีที่แล้วไม่มี
ไม่ออกเนี่ย
อันนี้คือออกดอกปีแรก
เนี่ยปีแรกเนี่ยชะนีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือถ้าปล่อยให้ยอดใบร่วงหมดแล้วกิ่งแห้งนี่จะเป็นยังไงพี่
เสียไปหนึ่งปี เพราะไม่มีไม่ไม่มีไม่มีดอกนะถ้าเกิดใบไม่มีถ้าแล้วก็
เสียไปหนึ่งปี
ก็ดอกไม่มีนะถ้าเกิดแตกใบอ่อน
ครับ
ดอกก็ไม่ออก จะให้น้องมาเคาะทุกทุกวันนะถ้า
ไม่มีเพี้ยเนาะ
ไม่มีเพี้ย ถ้ามีอะเดินแล้ว เดินในกระจกก้านธูปเลยยอดเท่านี้ไม่มีไม่มีใบหรอกเนี่ยยอดอะยอดไม่มี
ครับ แต่ก่อนคือยอดใบ
เหลือแต่ก้านคือก้าน คือเป็นเห็นเห็นก้านเลยแหละ
ครับ เห็นเห็นลูกเห็นดอกเยอะขนาดนี้โอเคเลยแหละผมว่านะ
สวยดี เออ ผมก็ชื่นชื่นใจด้วยแหละ
ชื่นใจเลย
เออพอออกมางี้ก็ดีใจผมก็เนี่ยมีต้นเล็กต้นน้อยมีหมด
อืม อู้ครับ
<laughs> แล้วก็มังกรเนี่ยเนี่ยตามนี่ตามต้นนี้เลย
รอดู
อันนี้รู้สึกว่าต้นนี้ก็ดอกออกเยอะ แต่ไม่ใช่เยอะต้นเดียวนะ เยอะทั้งทั้งแปลง เยอะทั้ง
ทั้งสวนเลย
ทั้งสวนเลย
คือติดทุกต้นเลย
ทุกต้นเลยปีนี้ติดทุกต้นเลย
อืม
ความรู้สึกนะ ผมว่ามันดีมันชื่นใจแล้วมองแล้วมีมันหายเหนื่อย
อืม
อืม
ก็เราเริ่มเห็นผลผลิตแล้วเนาะ
เนี่ยเห็นผลผลิตแล้ว แล้วเดี๋ยวมันขึ้นหางแย้เดี๋ยวก็มาว่ากันอีกที ช่วงช่วงขึ้นลูก
อู้ต้นนี้ก็อลังการ
ต้นไอ้มอนอ่ะ
หมอนใช่ไหม
ติดลูกติดดีมาก
อืม เห็นแล้วอลังการว่ะ เห็นมันดีทุกต้นสวยอย่างนี้เลยอะดีใจแทนเลยนะเนี่ย
ก็ปีนี้ก็
โน่นอะมันเป็นลูก
เนี่ย มีมีหมดเนี่ย
ดีมากเลย
อืมต้นไหนก็มีทุกต้นเลย อ๋อ เด็ดทิ้งเลยมันเยอะเกิน
มันเยอะเกินหมดคัดออกเพราะเดี๋ยว
ครับมันเยอะเกินอ่ะ
จริงๆกิ่งเนี่ย
มันขัดไปเรื่อย
มันอยู่ได้ไม่เกินสามลูกกิ่งเนี้ยคือคัดจริงๆเนี่ยอยู่ไม่ได้เกินสามลูก
กิ่งนู้นแค่ลูกเดียวครับนั่นน่ะ
อ่าเพราะมันมันแย่งอาหารกัน
เด็ดเยอะ ครับ โอ้โห
โอเค ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ครับครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหดีมากเลยแม็กนาลาวา
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ.